ค่ะวันนี้นะคะวันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลังจากที่เราไปแฟเรียมานะคะ ทุกคน Laddaไปแฟเรียมานะคะ จริงๆกะจะไปสักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ คือลุงไม่มี plan ไงคะก่อนจะเดินทางลุงก็ไม่เช็ครถเลยนะคะ ทุกคนเราก็ไปแบบนั้นแต่รถเราก็ดีดีค่ะทุกคนกลับมาได้โดยสวัสดิภาพนะคะนี่รถเราอยู่นี่นะคะงวดที่แล้วก็ให้โชคเราหน่อยนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นคติสอนใจสำหรับผู้ที่จะเดินทางนะคะ ทุกคนมีเรื่องเล่าระหว่างทางมากมายค่ะ ก็คือเราออกเดินทางนะคะ เราจะไปทางทิศตะวันตกของนอร์เวย์นะคะ เราอยู่ทางใต้แล้วเราจะไปทิศตะวันตกค่ะ เราก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางนะคะ ทุกคนจะข้ามภูเขาสูง ซึ่งอย่างนี้เลยค่ะ ถนนจะซิกแซกซิกแซกซิกแซกอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนงูเลยค่ะ ทุกคนถนนโค้งมากมายนะคะ ทุกคน ถนนโค้งแล้วก็หักแบบข้อศอกอย่างนี้เลยค่ะ โค้งหักข้อศอกอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่ง Ladda จะกลัวมาก เวลาขึ้นไม่เท่าไหร่นะคะ เวลาขึ้นนี่จะไม่เป็นไรเลยนะคะ ทุกคน แต่ลงค่ะ ลงอย่างนี้เลยแล้วหักข้อศอกอย่างนี้ น่ากลัวมากค่ะ ถนนประเทศนี้ เพราะว่า ภูมิประเทศของนอร์เวย์เขาจะเป็นภูเขา 80-90% เลยนะคะ ลุงบอก 80-90% เลย ส่วนมากก็บ้านเรือนก็จะอยู่ริมภูเขาอยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่บนภูเขาไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราโชคดีเมืองที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นราบเยอะแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบ แต่ว่าพื้นราบจะเป็นบริเวณใหญ่นะคะ ทุกคน เราก็เลยออกไปเที่ยวแฟเรียบ้าง ทีนี้ระหว่างทางนะคะ ช่วงที่ลงเขาเยอะๆ แล้วก็ใช้เบรกเยอะนะคะ ทุกคนทั้งๆที่เบรกมีตัว S ช่วยอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะ รถจะต้องให้ลุงจอดกระทันหันนะคะ เพราะว่าเสียงกลิ่นเบรกเหม็นไหม้เหม็นไหม้มากเลยค่ะทุกคนกลิ่นเหม็นไหม้เข้ามาในรถ เราต้องรีบบอกให้ลุงจอดกระทันหันเลยนะคะ เพราะว่ามันลงสูงมากแล้วก็โค้งไปโค้งมานะคะ โค้งไปโค้งมาต้องใช้เบรกตลอดระยะเวลา ช่วงขึ้นไม่เท่าไหร่ช่วงลงนี่แหละค่ะ อันตรายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ขับประเทศนี้เขาต้องมี erfaring มีประสบการณ์สูงนะคะทุกคน ใบขับขี่เขาถึงเคร่งครัดนักหนาว่าคุณจะต้องหัด ถนนลื่น หัดถนนกลางมืดกลางขับกลางมืดขับกลางวันขับในถ้ำอะไรนี่จะต้อง หลายอย่างมากนะคะ กว่าจะได้ใบขับขี่ของประเทศนี้นะคะ ทีนี้พอลุงจอดนะคะ จอดไปสักพักก็ปล่อยให้มันเย็น พอเย็นแล้วกลิ่นก็จะค่อยๆหายค่ะทุกคนกลิ่นเหม็นไหม้ก็จะค่อยๆหาย แต่ Ladda กลัวมากนะคะ นี่ขอโทษทีซัมเมอร์จะมีนกร้องอย่างนี้ประจำนะคะซัมเมอร์นอร์เวย์นะคะทุกคน พอสักพักเย็นลงกลิ่นก็จะค่อยๆหายนะคะ แล้วทีนี้อุปกรณ์ต่างๆนานาที่จะซ่อมที่จะอะไรก็ไม่ได้เอาไปเลยนะคะทุกคนเนี่ยผลเสียของที่นึกจะออกก็ออกนะคะลุง เพราะฉะนั้น ก็ปล่อยให้เย็นสักพักคือจอดชิดข้างทางไว้นิดนึงคันอื่นก็สวนไปสวนมา พอเครื่องเย็นลุงก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่ออ้าวเขาบอกไม่เป็นไรเราก็ต้องไม่เป็นไรนะคะเราก็ต้องใจเราก็คิดอยู่โอ๊ย จะถึงบ้านจะกลับได้ถึงบ้านไหมเนาะนี่เราก็คิดอยู่นะคะทุกคนอ้าวพอไปต่อก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วทีนี้ลุงก็เกิดปวดท้องกระทันหันนะคะทุกคน มันไม่มีที่จอดนะคะห้องน้ำก็ไม่มีไปถึงข้างทางแล้วลุงก็แบบ ชาดลาดชันลงไปมากคือข้างล่างเป็นเหวเลยนะคะทุกคนแต่มันก็ต้องจอดเพราะปวดท้องกระทันหันแล้วลุงก็ข้ามที่เขากั้นถนนไว้ข้ามลงไปนะคะเราก็บอกว่าอย่าเลยอดทนอีกไหวไหมเพราะว่าถ้าคุณตกลงไปฉันกลับบ้านไม่ถูกนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนเราก็บอกอย่างนี้ค่ะลุงก็ไม่ฟังเพราะว่ามันปวดท้องมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะต้องเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนมันไม่มีห้องน้ำก็ต้องป่าแล้วค่ะ ลุงก็ค่อยปีนข้ามทางที่เขากั้นลงไปแล้วก็โหนต้นไม้ไว้นะคะโหนต้นไม้ไว้แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวไป นี่ค่ะมาแล้วลุงผลสุดท้ายลุงปวดหลังหายหายหน่อยที่หายนี่ค่ะลุง <laughs> ลุงปวดหลังนะคะพอกลับมานี่ปวดหลังเลยต้องค่อยๆเดินหลังแด่ไปข้างเลยค่ะเพราะว่าขับแบบถนนขรุขระขรุขระนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ หลังเสร็จภารกิจนะคะลุงต้องโหนต้นไม้ไปข้างหนึ่งนะคะนึกสภาพ <laughs> โหนต้นไม้แล้วก็ทำภารกิจไปค่ะทำไงได้คะไอเราก็บอกระวังเนอะได้แต่ภาวนาอย่าปล่อยมือหลุดลงไปนะลุงหลุดลงไปนะลงไปในเหวแน่ฉันหาไม่เจอแน่แล้วก็จะฉันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะตอนนี้เพราะว่าไปแบบไม่มี plan นะคะไม่มีแผนเลยนึกอยากจะไปก็ไปเลยค่ะลุง แล้วทีนี้ก็เสร็จภารกิจเอาผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ไปนอนเต็นท์นะคะเพราะหาต้องแล้วก็พาไปเที่ยวชม ที่หินทำให้เกิด หมุนหมุนหมุนหินกับน้ำปนกันทำให้เกิดเป็นร่องหินที่สวยมากแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะทุกคนอย่าลืมเข้าไปดูคลิปนะคะ Ladda ลงให้ชมแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นหลังจากชมหินสวยเป็นทะเลหินไม่ใช่สิเป็นธารน้ำหินนะคะ ไหลลงมา เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คนก็ไปเที่ยวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะคะเขาเรียกนิสดานค่ะตรงนั้น หลังจากนั้นก็ไปนอนเต็นท์นะคะทุกคนไปนอนเต็นท์กางเต็นท์นอนที่ แม่น้ำใหญ่แล้วก็ ในป่านะคะคืนที่1คืนที่2ก็เดินทางต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะโดยที่รถเราก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะเขาก็เก่งมากเขากลับพาเรากลับมาได้เดินทางเกือบ 2,000 กว่าโลค่ะทุกคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ 2,000 กว่าโลนะคะ 2,000 กว่าโล แล้วทีนี้คืนที่2ก็ไปนอนเต็นท์ไม่ใช่เต็นท์ค่ะนอนกระท่อมในป่านะคะกระท่อมในป่าจะมีกระท่อมไม้เป็นไม้นะคะสร้างจากไม้หมดเพราะประเทศนี้เป็นประเทศที่มีไม้เยอะมากที่สุดนะคะเขาปลูกไม้สนขายนะคะทุกคน ทำฟืนแล้วก็ขายส่งออกแล้วก็ทำบ้านเรือนค่ะ แล้วทีนี้ต่อไปก็คืนที่2นี่จะนอนดีหน่อยคือนอนกระท่อมแต่เป็นกระท่อมที่สร้างใหม่นะคะแล้วมีห้องน้ำในตัว แต่เสียอย่างเดียวนะคืนละ 1,900 คนนะคะ 1,900 คูณ 3เข้าไปค่ะทุกคน 1,900 คนนี่นอนสามารถนอนได้ถึง10 คน เพราะว่าเป็นกระท่อมหลังใหญ่นะคะทุกคนมีห้องน้ำในตัวเสร็จแต่เสียอย่างเดียวที่นี่ขอฝากไปถึงเจ้าของด้วยนะคะ ไม่มีที่นอนให้นะคะทุกคนแต่ไม่มีผ้าปู ไม่ผ้าห่มมีให้แต่ไม่มี ถุงใส่ผ้าห่มคืออะไรอะบ้านเราอะปลอกผ้าห่มไม่มีปลอกผ้าห่มนะคะ ยังดีที่เรามีรถแล้วเราก็เอารถ เราก็เอาของในรถเราออกมาใช้เราใช้ที่นอนเขาใช้เตียงเขาพอดีเรามีในเตียงในนั่นเขามาเข้าไปนะคะนี่ลูกค้ามาให้ ลูกค้ามาพอดีค่ะลูกค้าเอางานมาซ่อมนะคะทุกคนเอาผ้าใบมาซ่อมเพราะว่าร้านเราที่นี่จะรับซ่อมผ้าใบแล้วก็เย็บผ้าใบเรือใหม่นะคะทุกคน ซึ่งรายละเอียดต่างๆอยู่ ในคลิป Ladda pa tour แล้วย้อนเข้าไปดูได้นะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราต่อ หลังจากเราตื่น ก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆขับเหมือนเดิมค่ะซิกแซกขึ้นเขาลงเขาเหมือนเดิมตลอดระยะเวลาจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยนะคะ ก็ไปถึงเมืองเมืองหนึ่งที่ลุงอยากไปนะคะเมืองนี้เป็นคืนที่3ที่เราค้างพักแรมนะคะ ก็ทีนี้ก็ไปติดต่อห้องเป็นแคมปิ้งค่ะทุกคน ไปติดต่อห้อง ทุกห้องเขามีทั้ง leilighet ก็เต็มหมดห้องที่เขามีห้องเล็กห้องน้อยราคาถูกด้วยแค่700 บาทเท่านั้นเอ้ย700 โครนเท่านั้นเองถูกมากนะคะทุกคนแต่ว่าเต็มหมดคือเราไปแบบไม่ได้จองเราไปแบบไม่ได้จองก็เลยต้อง กางเต็นท์นอนอีกแล้วค่ะทุกคนกางเต็นท์นอนอีกแล้วเป็นคืนที่2นะคะนอนเต็นท์คืนที่2ก็แต่ว่าถูก ถ้ามีกระท่อมนี่จะอยู่ที่700มีกระท่อมมีแต่ไม่มีห้องน้ำกระท่อมน้อยก็ต้องมาเข้าห้องน้ำรวมนะคะห้องน้ำแต่ไม่มีเต็มหมดเพราะเราไม่ได้จองค่ะทุกคน เราก็เลยต้องกางเต็นท์นอนนะคะกางเต็นท์นอนที่นั่นแต่กางเต็นท์ถูกแค่ 350ค่ะ จ่ายแค่ค่าที่เขาแค่ 350 เองนะคะทุกคน ก็ตื่นขึ้นก็พาขึ้นเขาทีนี้แหละค่ะ สุดโหดเลยค่ะทุกคน สุดโหดมากเพราะว่าทางขึ้นเขานะคะ เพราะเราจะต้องขึ้นไป อยู่บนยอดเขาสูงสุด เพื่อชม hang glider และก็ paraglider นะคะทุกคน เนี่ยภูเขาเลยต้องวนจากพื้นขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ วนขึ้นวนขึ้นวนขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ วนขึ้นจนไปถึงยอดค่ะทุกคน ปกติจะไม่มีใครขึ้นไปบนภูเขานี้นะคะ เพราะว่าคนที่จะขึ้นไปเพื่อที่จะไป บิน hang glider ซึ่งลุงนะคะ ลุงก็คือแฟนของเรานี่นะคะ แฟนของ Ladda นี่นะคะลุงลากาน่านี่ เขาเป็นแชมป์เมื่อ 30 กว่าปีก่อน เขาก็เลยรู้ทางว่าขึ้นไปได้อะไรยังไงนะคะ ตอนขึ้นเราก็ไม่กลัวละค่ะ ตอนขึ้นไม่กลัวเลย อยู่ขอโทษทีค่ะ นกมันร้อง ตอนขึ้นไม่กลัวเลยนะคะ แต่ขึ้นไปข้างบนวิวสวยมากค่ะทุกคนสวยมากตามที่ลงให้ดูไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูได้วิวมองจากข้างบนสวยมากค่ะทุกคนสวยมากน้ำทะเลเป็นสีเขียวเลยนะคะ น้ำเอ้ยไม่ใช่น้ำทะเลค่ะ น้ำแม่น้ำเป็นสีเขียวเลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากคุ้มค่าที่ขึ้นไปที่ลุงพยายามพาเราขึ้นไปนะคะ สูงมากแล้วก็ สวยมากค่ะทุกคน แล้วก็ได้เห็น การโดด เครื่องร่อน เขาเรียกอะไรอะถ้าเป็น paraglider เขาเรียกว่าร่มร่อนนะคะ บ้านเราภาษาไทยร่มร่อน แต่ hang glider ที่ลุงได้แชมป์นี่ก็อีกอย่างหนึ่งมี2อย่างขึ้นไปได้เห็น2อย่างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคุ้มค่ามาก ต้องชมนะคะ hang glider นี่ fantastic มากอะ่ะเขาบินประสบการณ์ 50 กว่าปีนะคะ 40-50 ปีทั้งนั้นเลยนะคะ ที่กล้าบิน แล้วลุงที่เราสัมภาษณ์นะคะ บินสูงมากค่ะทุกคน บินสูงมากบิน 4,000 กว่าเมตรนะคะ ลุงได้แชมป์ 4,000 แต่ลุงคนนี้บินสูงกว่าลุงอีกนะคะ 4,000 กว่าเมตรค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าข้างบนจะสวยมาก แล้วก็เราได้เพื่อนใหม่ซึ่งเป็น paraglider นะคะ เพื่อนใหม่ของเรา เขายังชวนเธอขึ้นไปกับฉันได้นะ ฉันบอกไม่เอา แค่ขึ้นมาที่นี่ฉันก็จะตายแล้วสูง ฉันกลัวความสูงใช่ไหมคะ เพื่อนใหม่เขาบอกเพื่อนใหม่หน้าตาดีมากนะคะ เขาบินมา 15 ปีนะคะ เขาใช้เครื่องร่อนร่มร่อนของเขานี้จะสวยมากนะคะ แล้วก็เรามีคลิปของเขาด้วย เข้าไปดูนะคะทุกคนอยากให้ดูค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีใครได้ขึ้นไปบนภูเขานี้เลยนะคะ คนปกติอย่างทั่ว ๆ ไปนี้จะไม่ขึ้นนะคะ ทุกคน อย่าง Ladda นี่โชคดี ลุงเป็น นั่นเครื่องร่อนอยู่เขาก็เลย ลุงเป็นแชมป์อยู่เขาก็เลยรู้ทิศทางว่าขึ้นยังไงไปยังไง แล้วขึ้นไปลุงก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนเก่าที่บินมาด้วยกันเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนะคะ แต่เพื่อนเขาก็ 70 แล้วเขาก็ยังบินอยู่นะคะ เขาไม่เลิก เข้าไปชมนะคะทุกคนก็อยากเล่าให้ฟังอยากให้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงของ Ladda ที่ไปเจอมากับตัวเลยนะคะ ไปเห็นมาโอ้โห แบบ สวยมากค่ะทุกคนสวยมาก เข้าไปชมนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มารับฟังมาคุย <laughs> มารับฟังที่ Ladda เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ แต่อยากจะให้เข้าไปชมค่ะทุกคนมันสวยมากจริง ๆนะคะ สวยมากและเห็นเครื่องร่อน ตั้งแต่เขาสตาร์ทเราเห็นตั้งแต่เขาประกอบก่อนที่จะบินได้ เขาเหมือนนกมากจริง ๆ นะคะทุกคน ไอ้ hang glider นี่จะเหมือนนกมาก กางปีกออกมาแล้วจะสวยมาก แล้วก็เขาใช้แรงลมเหมือนเครื่องบินนะคะ ใช้ลมจะไม่มีเครื่องจะไม่มีมอเตอร์ทั้งสองชนิดนะคะทุกคน บ้านเราก็มีบ้าง แต่ที่พัทยาที่นั่นนะคะ พัทยาหัวหิน ก็มีบ้าง แต่นี่เห็นโดยตรงแล้วจากบินภูเขาสูง จะแตกต่างกันมากนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน